วันนี้เราจะมาเดินป่า โดยมีนายพรานโกะ ผู้ที่เคยเดินป่ามาตั้งแต่เด็กเขาเติบโตมาอย่างที่นี่
นะกับคุยกับเขาไม่ได้เลย
แต่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ ต้องล่านกเพื่อเป็นอาหารเช้านะ ไอตัวข้างหลังตัวเหี้ยอะไรเนี่ยดาวตามลงไปเลย นี่ดูจังหวะในการเดินของเขา เอาเร็วเขาวิ่งอะไรกดนกแล้วเขาวิ่งอะไรกดนกแล้วจะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามา ก็ต้องไปเลยไอ้เหี้ย โจก็มาดิจะเอาแน่ก็มาไม่เล่าก็มาดิโถเอ้ยกระป๋องเอ้ย วันนี้เราจะมาทำการปิ้งย่างแล้วเอาชีวิตรอด
เออเอาชีวิตรอดปิ้งย่าง
เอาชีวิตรอด
หาปลาเอาเองหาปลาเอง
แล้วก็จุดไฟเองด้วย
เออ
ไปดีไหม
ไฟ
เราจะต้องเอาชีวิตรอด วันนี้เราจะมาเดินป่า โดยมีนายพราน โกะ ผู้ที่เคยเดินป่ามาตั้งแต่เด็กเขาเติบโตมาอย่างที่นี่
นะกับคุยกับเขาไม่ได้เลย
แต่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ ส่งไปแล้วแบบฮาๆเลย
ว่าอะไรครับ
ช่วยแนะนำทางหน่อยครับ
ไป
บูบีบูบาบูบูบา
เขาบอกว่า
อ๋อมีหมูและมีหมีอยู่ที่ลิงบาบูน
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยยีราฟบูบี ผ่านโก้แนะนำทางหน่อย
อันนี้นักท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับผมมาจากต่างประเทศผมต้องให้ผ่านโก้แนะน
แล้ว
นี่ไงบาบูบาบูบาบู
ำที่ไหนไว้
เฮ้ยเย้
กระเป๋าปากกาบู
เหมือนโจรเลยไอ้เหมือนโจรในหนังการ์ตูนเลยอ่ะ
โอ้ยแขนเสื้อกูอยู่ไหนวะ
ตึงตึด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 ึง
ไอ้แค่พูดไม่ได้นาที
ผม
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
เฮ้ยเชี่ยมัดไม่ได้ปะ
สวัสดีครับผมก็มาเที่ยวที่แอฟริกาครั้งแรกนะครับ
มาดิ
ฮะ
มัด
เอาพูดไทยได้ไงเนี่ย
บัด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 
เขาบอกว่าหมัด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  ไอ้พายจะทำการล่านกให้เราดูแล้วครับทุกคน นี่ครับเป็นวัฏจักรของเขาตื่นเช้ามาเขาจะต้องล่านกเพื่อเป็นอาหารเช้านะ ไอ้ตัวข้างหลังตัวเหี้ยอะไรเนี่ยดาวตามลงไปเลย นี่ดูจังหวะในการเดินของเขา เอาเร็วเขาวิ่งอะไรกดนกแล้วเขาวิ่งอะไรกดนกแล้วจะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามา ก็ต้องไปเลย ไอ้เหี้ย ไปว่าได้ไหมครับ ไปในพานมีอะไรจะมาบอกพวกเราครับทุกคน
เดียวเดียวเลย
เขาบอกว่านิ้วโป้งเขาแทบหักอ่ะ
ไม่อีกนิดเดียวเองอ่ะ
อ้าวมึงเข้าใจกันเหรอ
เอออีกนิดเดียวเองอ่ะไอ้พวกว่าเฮียไม่มี
โอ้บ้าบูนี่ไง โอ้บ้าบู
เอาแล้วนายพรานสองคนกำลังคุยกันด้วยภาษา ชนเผ่าอาบาลี ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย
บัมบัมบาบูบาบา
นั่น
แปะเฮ้ยแปะผมหน่อยผมฟังไม่รู้เรื่องครับ
บัมบัมบาบูบาบา
ต้นอะไรเนี่ย
ตอนนี้เป็นต้นบอม บาดูบาดา
มันเกิดแถวนี้ ต้นอย่างนี้มันปลูกยากไหมถ้าสมมติจะเอาไปปลูกที่บ้านเราได้ไหม
ยาวมากเลย
ยากมากเลยกินให้ดู
เอาลูกอู้กูอ่ะ
เอ้านายพรานเป็นไรอ่ะ
อย่าผิดอย่าผิด
ยา มันคือยาพิษ นายพรานมันคือยาพิษเอ้ยนายพรานเป็นไรแล้ว
เฮ้ย ขับปืนแล้ว
พารู้จริงไม่ได้ไอ้เหี้ย
นายพรานเฮียแล้วลังเปิด
สู้มันแดกไม่ได้
นายพรานกูเมาแล้วเมายาพิษ
โอ้ไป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 
เขาบอกให้ไป
เขาบอกว่าอ๋อ
ไปไปไป
แต่ยังไม่ตั้งเจอ
ไปทำกันเถอะไอ้สัตว์
ตัวใหญ่เลยนะ
กูบอกว่าไม่ให้เล่นมีดไงนายพราน
อะไรนะงู
ตัวใหญ่เลยนะ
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 อ๋อต้นใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่เลยนะ
ต้นใหญ่เลยนะไอ้สัส
อ๋อ
กลับไปทางเดิมไอ้สัตว์ นายพรานว่าไงเนี่ย
นายพานไม่ทำให้น้องให้นายพานทำเลย
ผมเอง จบแล้ว จุดเข้าไฟ เราต้องจุดจาก
โอ้ยอันนี้เสียเข้าไป อันนี้เสียเข้าไป
Akaluli man abuda, abudali man akalu, akalu man abuda. Sum kali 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 sum kali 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 sum kali kali sum. Sum kali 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 sum kali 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 sum kali kali sum.
กลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะ กลัวนะคะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวนะกลัวนะคะ
Sum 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 sum
ดูหน้านายพรานเพื่อความจริงจังครับทุกคน
Sulu sembalu.
ไม่เราจะมีอะไรแดกไหม
สูตรในการปิ้งก่อนนายพรานต้องเป็นอย่างนี้นะทุกคน คือต้องเอากล้วยมาพอกล้วยออก <laughs> นายพรานลงก่อน
ได้นะ เดี๋ยวขอไปปิ้งใหม่อ่ะไม่ร้อนละ เริ่มไม่ร้อนละ
เลี้ยงอ้อยอย่างเงี้ยแดกได้อะ
เออ
หันกล้องถ่ายอยู่นั่นแหละ นี่เราก็ใส่เอานี้ใส่เข้ากองไฟ
โคตรใกล้อะไอ้เหี้ยผมปรับหมุนไม่ได้
เสร็จแล้ว
ก็หน้าตามาเป็นประมาณนี้
ซึ่งเหี้ยนี่ใส่แมสทำเหี้ยอะไร
เยี่ยเรื่อง โควิดครับช่วงนี้โควิดกันเลยใส่แมสครับ ควันเยอะมากใส่แมสว่ะ
พอแล้วแค่นี้เนี่ย
นี่ครับแล้วก็ทำการโยนลงไปเลย
วางไว้
ปุ๊บ
กูไม่ได้ถ่ายเก็บไว้
ไปแล้วครับ
เรียบร้อยอะ เรียบร้อยแล้วครับ
ไปก็รอเดี๋ยวรอตอนมันเสร็จแล้วก็มาโชว์ให้กล้องดู
แน่นอนครับ
ไปหายพร้อมกับฟันขามุย1 2 3ขามุย แสบตาไอ้เหี้ย คล้ายๆนั่นมากกว่าขนมต้ม สักครู่สักครู่อย่า ปั๊บไป
ร้อนนะ ไปเลย
โอ้ยน้ำหก
ไหนอ่ะไอ้แกะ
ไม่มีใครถือให้กูเลย ล้างนะ
อันนี้อันแรกนะ ไม่รู้จะสุกไหมน่าจะกินได้อยู่อุ้ยข้างในมีน้ำชุ่มๆเลยอุ้ยร้อน
อุ้ยโอ้โหนี่อุ้ยนี่เป็นไอ้น้ำนี่มา
เฮ้ยนี่ได้ว่ะเฮ้ยนี่ได้เว้ย
อุ้ย
ลวกแบบร้อนๆเลยฟันโก่เลย
สวยเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยโคตรเจียวอ่ะ
คล้ายๆห่อหมกฮวกเลยอะ
อุ้ยร้อนร้อนอร่อยอร่อยแน่
หัวหน้าเผ่าชาปารี
ไม่เสียดายน้ำ
ร้อนปะ
แม่เอาอันที่เบี้ยงเอาเปิดวันนี้
อร่อย
ผ่านเลยปะ
ผ่านแบบ ลอง
โอ้โหข้างในโคตรร้อนอะ ล้างน้ำอะมอม
กินกันไอ้ดิสองคนกินสองคน กินแต่เจ้าใจเดียว ก๊อปปี้ชู เอาหูต้องมีเสียงแบบนี้ ชนเผ่านี่คือการไล่แบบว่าชนเผ่าอื่นให้หนีไปนะครับทุกคน สองทีมนี้ได้เจอกันแล้วเขาจะทำการไล่ชนเผ่าที่จะมาแย่งอาหาร ชนเผ่า ไล่มันชนเผ่า ชนเผ่า ชนเผ่าไล่เผ่าหนึ่ง
ไอ้มันไล่มั่งไอ้มันไล่มั่ง
ไปเร็วมาเลย
หนึ่งแล้วเอาเลยไอ้เหี้ยเหี้ยจะ เอาเดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์
เอาเดี๋ยว
กดแชร์
เอาเดี๋ยว
ให้กูไปหั่นตะไคร้
สับตะไคร้
อ๋อสับตะไคร้